สิบ ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก สองพันยี่สิบห้า อาวุธนิวเคลียร์ถือเป็นอาวุธทำลายล้างสูงสุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และแม้จะมีกฎหมายระหว่างประเทศควบคุม แต่ยังมีบางประเทศที่ครอบครองไว้เพื่ออำนาจต่อรองและความมั่นคงของชาติ โดยข้อมูลจาก Federation of American Scientists หรือ เอฟ เอ เอส ปีล่าสุดระบุว่าประเทศเหล่านี้คือผู้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก หนึ่ง รัสเซีย จำนวนหัวรบนิวเคลียร์ ประมาณ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ หัวรบ สถานะ ครอบครองมากที่สุดในโลก ข้อมูลเพิ่มเติม รัสเซียมีคลังเก็บอาวุธยุทธศาสตร์ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดรวมถึงระบบยิงจากเรือดำน้ำ เอส แอล บี เอ็ม และขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม สอง สหรัฐอเมริกา จำนวนหัวรบ ประมาณ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ หัวรบ สถานะ อันดับสอง แต่มีเทคโนโลยีและระบบควบคุมที่แม่นยำสูง จุดเด่น เป็นชาติแรกที่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์จริงในสงคราม ฮิโรชิมาและนางาซากิ สาม จีน จำนวนหัวรบ ประมาณ ห้าร้อย หัวรบ และกำลังเพิ่มขึ้นรวดเร็ว สถานะ เพิ่มงบทางทหารและขยายคลังนิวเคลียร์ต่อเนื่อง จุดน่าสนใจ คาดว่าในปี สองพันสามสิบห้า จีนอาจมีมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย หัวรบ สี่ ฝรั่งเศส จำนวนหัวรบ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ หัวรบ รูปแบบหลัก ขีปนาวุธจากเรือดำน้ำและขีปนาวุธทางอากาศ นโยบาย การยับยั้งเชิงนิวเคลียร์ เพื่อป้องกันภัยคุกคามระดับสูง ห้า สหราชอาณาจักร จำนวนหัวรบ ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า หัวรบ สถานะ มีเฉพาะระบบยิงจากเรือดำน้ำ ไทรเดน อนาคต มีแผนเพิ่มจำนวนหัวรบเป็น สองร้อยหกสิบ ในอนาคต หก ปากีสถาน จำนวนหัวรบ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวรบ สถานะ พัฒนาควบคู่กับอินเดียเพื่อรักษาสมดุลอำนาจ จุดเด่น มีระบบขีปนาวุธพิสัยกลางและระยะไกลหลายแบบ เจ็ด อินเดีย จำนวนหัวรบ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวรบ ความขัดแย้ง มีข้อพิพาทกับปากีสถานและจีน ศักยภาพ พัฒนาระบบยิงจากอากาศเรือดำน้ำและ ไอ ซี บี เอ็ม อย่างต่อเนื่อง แปด อิสราเอล ไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการ จำนวนที่คาดการ เก้าสิบ หัวรบ นโยบาย ความคลุมเครือเชิงนิวเคลียร์ ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธ ข้อสังเกต มีเทคโนโลยีทันสมัยและคาดว่าพร้อมใช้เมื่อจำเป็น เก้า เกาหลีเหนือ จำนวนหัวรบ สามสิบถึงห้าสิบ หัวรบ โดยประมาณ สถานะ มีการทดสอบจริงหลายครั้งและยังเดินหน้าพัฒนา ความน่ากังวล ไม่อยู่ในข้อตกลงระหว่างประเทศใดๆ สิบ ประเทศอื่น ฮ่าฮ่า บางประเทศเคยมีอาวุธนิวเคลียร์เช่นยูเครน คาซัคสถานและเบลารุสแต่ได้ยกเลิกหรือส่งคืนให้รัสเซียในช่วงหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย แถมอีกประเทศขำๆนะอาวุธนิวเคลียร์ของไทยถูกพัฒนามาอย่างยาวนานน่านำไปต่อยอดนะ แม้จำนวนหัวรบจะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งแต่ ศักยภาพในการใช้งาน และเทคโนโลยีควบคุม ก็มีผลอย่างมากต่ออำนาจเชิงยุทธศาสตร์ปัจจุบันโลกยังต้องพึ่งพาสมดุลแห่งความหวาดกลัว Mutual Assured Destruction เพื่อป้องกันสงครามนิวเคลียร์ที่อาจล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์น่าสนใจแบบนี้อีก ขอบคุณที่รับชม